สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่คิด เอ ดี วี ตลอดทริปกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเปิดกันที่สถานที่แปลกตานิดนึงนะครับ วันนี้อยู่ที่ นี่ Honda World Speed นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ มา World Speed แปลว่ามีอะไรอีกแล้วสิเพราะคงคิดกันใช่ไหมคลิปนี้จะพามารับน้องใหม่นะครับ เข้าบ้านอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นน้องใหม่จริง ๆ เดี๋ยวจะทำมันเป็น Adventure Touring ให้ดูด้วยในสไตล์พี่นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องใหม่มารับวันนี้นะครับจะเป็นคันไหนรุ่นไหนนะครับไปไปเจอกันในคลิปนี้ go อ่ะทุกคนแล้วตอนนี้ก็อยู่กับรถใหม่ของพี่แล้วนะครับ ชื่อเจ้าน้องของขวัญนะครับ นี่คือเป็น lead นะครับ lead ตามกระแสกันหน่อย เดี๋ยวจะทำจิ้งหรีดแล้วว่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้พี่มีร้านร้านแต่งไว้ร้านหนึ่งด้วยนะครับ ว่าจะไปที่ไหนกันต่อแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าแต่งเสร็จออกมาหมดแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างไป let's go คนแล้วเราก็มาถึงร้านพี่เอก BBM RACING เจ้าเดิมกันอีกแล้วนะครับ งวดที่แล้วพี่เอา เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ออกมาวันแรกใช่ไหมเปลี่ยนร่างเป็นกันดั้มเลย รอบเนี้ยพี่จะเอา lead มาทำเหมือนกันเดี๋ยวรอดูว่า lead จะทำอะไรนะครับ แต่รับรองว่าออกมางวดเนี้ยไม่ใช่หุ่นหรอก แต่ถูกใจแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะครับ อันนี้ต้องจอดทิ้งไว้นะประมาณ สองสาม วันด้วย เดี๋ยวให้พี่เอกเขาออกแบบให้ก่อนนะครับ ไป let's go
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะครับก็ครบ ห้า วันแล้ว เรากลับมากันที่ร้านพี่เอกนะครับ จะมารับน้องจิ้งหรีดของเรานะครับ ไหนไหนไหนมาดูกันมาดูกันพี่เอกบอกเสร็จแล้วนี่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 จิ้งหรีดหลีดในตำนาน มาแล้วในหลีดเลสโซนะครับ โอ้โหพี่เอกนะฮะเป็นไงพี่คันนี้
สวยนะ
สวยไอ้สวยอะพี่สวยแต่พี่แปะเป็นไงบ้างผมเห็นมันหลายมุมมากเลยนะ texture มัน
ใช่มันค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่
สวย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  เดี๋ยว ถ้ามีคนติดลีดทีนี้ออกแบบได้แล้วได้เลยใช่ไหมพี่
สบายแล้วทีนี้
สบายแล้วใช่ไหมพี่ พี่ฝากร้านหน่อยอยู่ที่ไหน
ก็ BBM RACING ครับ อยู่บางขุนนนท์ซอยสี่
ซอยสี่นะครับ
เข้ามาเกือบสุดซอยอยู่ซ้ายมือ
ได้นะครับ ไอ้ที่จริงอ่ะ ก่อนหน้านี้นะกันดั้มเป็นกระแสอยู่ ตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่ ไอ้ใครเคยเห็น เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ในช่องนะครับ ก็คือกันดั้มก็ทำที่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เก็บภาพไปฝากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนี้นะครับ ว่าลีดคันนี้จะไปทำอะไรต่อนะครับ แต่ว่ากันดั้มก็ไม่ได้ทิ้งนะ อันนี้ทำเล่นๆ ให้แฟนไปซื้อกับข้าว โอเค แล้วเจอกัน let's go.
ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาตั้งแต่ต้นยันจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่จริงได้บอกไว้เนาะว่าจะเอา Lead คันนี้นะครับแต่งเป็น Adventure Touring นะครับแต่ว่าตอนนี้มันกู่ไม่กลับแล้วครับมันกลายเป็น Racing ไปเต็มตัวแล้วแต่ว่ายังไงฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็น้องๆ เอ ดี วี อีกหลายๆคันนะครับที่จะลงในช่องของเรานะครับยังไงฝากติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับยังไงติชมได้นะครับขอบคุณนะครับ
아무리 힘껏 닫아도 다시 열린 서랍 같아. 하늘로 높이 날린 널 자꾸 내게 되돌아와. 힘들게 삼킨 이별도 다 그대로인 걸.